ไม่ว่าความสุขของคุณคือวิถีความสำเร็จของการทำงาน หรือความสุขของคุณคือการรื่นรมกับการพักผ่อนใกล้ชิดธรรมชาติ บ้านที่ปรับสมดุลของการใช้ชีวิต การทำงานและชีวิตเดินทาง ค้นหาความสุขจากแหล่งที่พักตากอากาศจะมีที่ไหนที่จะทำให้คุณเลือกที่จะผสานสองความสุขควบคู่อย่างลงตัว จะคุ้มค่าแค่ไหนถ้าสามารถเลือกที่พักที่รวมความต้องการที่แท้จริงของชีวิตคนเมืองไว้ในที่ที่เดียวกัน Supalai Prima ริวาคอนโดหรูริมแม่น้ำเจ้าพระยา บนทำเลศักยภาพที่โดดเด่น Iconic Location ติดถนนพระรามสาม ใกล้นราธิวาสสาทรที่กำลังจะเป็นพื้นที่ศูนย์กลางธุรกิจแห่งใหม่ของกรุงเทพ เดินทางสะดวกแวดล้อมด้วยสะพานภูมิพล แม่น้ำเจ้าพระยา และได้ใกล้ชิดกับพื้นที่สีเขียว แหล่งโอโซนธรรมชาติ ฝั่งบางกระเจ้า ปอดของคนกรุง พิถีพิถันกับการออกแบบอาคาร Iconic Architecture สูง สี่สิบเจ็ด ชั้น ที่เป็นทั้งบ้านพักอาศัย และบ้านพักตากอากาศ แบบ Modern Tropical Resort ประสานความสะดวกสบายของสังคมเมือง และเสน่ห์ความงามของธรรมชาติอย่างลงตัว เลือกใช้วัสดุที่เป็นธรรมชาติ เช่น ไม้ หิน และน้ำ เพื่อให้ความรู้สึกผ่อนคลาย ได้สัมผัสกับธรรมชาติที่แอบแฝงไว้ด้วยความโมเดิร์นในการออกแบบพื้นที่ส่วนต่างๆ อาทิ ล็อบบี้ sport club สระว่ายน้ำ และสกายเลาจ์และแวดล้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับชีวิตในเมืองอย่างครบครัน ได้ที่ Supalai Prima ริวาพระรามสาม นราธิวาส Supalai Prima ริวาตั้งอยู่บนพื้นที่ขนาด สิบสาม ไร่เศษ ตัวอาคารออกแบบให้มีส่วนโค้ง รับกับความโค้งของแม่น้ำเจ้าพระยา สอดประสานกับความเป็นธรรมชาติของพื้นที่อนุรักษ์บางกระเจ้า เข้ากับความมีชีวิตชีวาของเมืองใจกลางธุรกิจ อย่างสาทรและสุขุมวิททำให้ทุกยูนิตมองเห็นความสวยงามของบรรยากาศวิวแม่น้ำเจ้าพระยา หรือวิวทิวทัศน์ที่สวยงามของกรุงเทพยามค่ำคืน ปลอดโปร่งด้วยพื้นที่เปิดโล่ง Open Space ขนาดใหญ่กว่า แปดจุดห้า ไร่เศษ ประกอบไปด้วยสวนสวย เอสพลานาด ลานอเนกประสงค์ริมแม่น้ำเจ้าพระยา Playground สวนประติมากรรม Sculpture Garden Fancy Fish Pond และสิ่งอำนวยความสะดวก ร้านค้า อาเขต ภายในโครงการ รื่นรมด้วยสระว่ายน้ำแบบ Infinity Edge Pool Putting Green ห้องฟิตเนส แอโรบิก ห้องนั่งเล่น ห้องประชุมสังสรรค์เพื่อการพักผ่อนที่แท้จริง ผ่อนคลายด้วย Sky Lounge ทันสมัยครบครัน ด้วยคาราโอเกะ และ mini theater room game room และ lounge พักผ่อนสังสรรค์และอ่านหนังสือ อยู่สบายกับแนวคิดอาคารประหยัดพลังงาน โดยวางผังอาคารให้หลบแสงแดดและรับลมธรรมชาติ ใช้กระจกเขียวตัดแสงจากภายนอกเข้าสู่ตัวอาคาร และใช้หลอดไฟประหยัดพลังงาน พร้อมระบบควบคุมการเปิดปิดไฟฟ้าส่วนกลางอัตโนมัติ มั่นใจด้วยระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้วย video door phone ระบบกล้อง ซี ซี ที วี ระบบป้องกันอัคคีภัย Heat and Smoke Detector และ Fire Alarm พร้อมตอบสนองทุกไลฟ์สไตล์ของชีวิตในเมือง ด้วยพื้นที่ใช้สอยเริ่มตั้งแต่ สี่สิบสาม ถึง สามร้อยสามสิบสามจุดห้า ตารางเมตร ประกอบด้วยห้องชุดแบบสตูดิโอ หนึ่งห้องนอน สองห้องนอน และเพนท์เฮาส์ พร้อมที่จอดรถ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดื่มด่ำกับความงดงามของบรรยากาศตะวันทอแสงริมแม่น้ำเจ้าพระยา และทิวทัศน์เมืองกรุงเทพทุกค่ำคืน รื่นรมกับแลนด์มาร์คใหม่ของกรุงเทพสะพานภูมิพล ยนต์ความงามที่เขียวขจีของบางกระเจ้า ปอดกรุงเทพที่ผลิตโอโซนให้คุณสูดเต็มปอดได้ตลอดเวลา นี่คือโอกาสที่ใครหลายคนใฝ่ฝันที่สุดของความคุ้มค่าของชีวิตกับทุกช่วงเวลาที่ Supalai Prima Riva พระรามสามนราธิวาส บริษัท Supalai จำกัดมหาชน ด้วยประสบการณ์กว่า ยี่สิบ ปีที่มุ่งมั่นพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ด้วยความเป็นมืออาชีพในการสร้างสรรค์โครงการที่ประสบความสำเร็จกว่า หกสิบ โครงการคุณภาพ และนับเป็นผู้เชี่ยวชาญในการสร้างสรรค์ River Resort Condominium รวมทั้งสิ้น เจ็ด อาคาร กว่า สามพันห้าร้อย ยูนิต เพื่อนำเสนอห้องชุดที่น่าอยู่มากที่สุดสำหรับทุกท่าน ซึ่ง Supalai Prima Riva พระรามสามนราธิวาสจะเป็นสิ่งตอกย้ำความสำเร็จของคอนโดริมแม่น้ำที่จะสามารถตอบสนองการพักผ่อนที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตคนเมือง และการพักผ่อนสบายๆแบบบ้านพักตากอากาศหรูริมแม่น้ำที่สมบูรณ์แบบที่สุดใจกลางทำเลศักยภาพสูงของกรุงเทพ ซึ่งคัดสรรอย่างประณีตโดยบริษัท Supalai จำกัดมหาชน เพียงไม่กี่ท่านที่จะได้รับโอกาสสุดพิเศษเช่นนี้ เชิญสัมผัสและพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองที่ Supalai Prima ริวาพระรามสาม นราธิวาส